เรื่องราวของชายคนหนึ่งที่เพิ่งออกรถใหม่ป้ายแดง แต่ก็มีเพื่อนสนิทของเขามายืมรถเพื่อไปเที่ยวต่างจังหวัด ด้วยความที่เขาไม่ได้เป็นคนหวงของอยู่แล้ว เลยให้รถเพื่อนยืมไปง่ายๆ แต่ระหว่างที่ได้รถกลับมา เขากลับต้องเจอเรื่องราวสยองขวัญ จนเกือบจะต้องขายรถคันนี้ทิ้ง กับเรื่องที่มีชื่อว่า รถเพื่อนยืม
นินทาผี
ก่อนที่ทุกคนจะไปฟังเรื่องราวหลอนๆ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคุณก้อง เขามีอาชีพรับจัดไฟแนนซ์รถยนต์ ด้วยความที่ตอนนั้นรถคันเดิมของเขาค่อนข้างเก่ามากแล้ว แล้วก็มีรถรุ่นใหม่เข้ามาพอดี เขาเลยได้ติดต่อซื้อรถยนต์คันใหม่กับเพื่อนที่เป็นเซลล์ขายรถยนต์ เมื่อได้รถคันนี้มา คุณก้องก็ขับใช้งานตามปกติ จนมีอยู่วันหนึ่งเพื่อนสนิทของเขาได้เข้ามาขอยืมรถ บอกว่าจะไปเที่ยวปราจีนสัก3 วัน แล้วจะเอารถกลับมาคืนให้ คุณก้องเป็นคนที่ไม่ค่อยห่วงของอยู่แล้ว เลยให้เพื่อนยืมรถไปโดยไม่ได้คิดอะไร เพราะยังไงเดี๋ยวเพื่อนก็ต้องเอามาคืน เวลาได้ผ่านไป3 วัน เพื่อนของเขายังคงไม่เอารถมาคืนให้ แต่เขาก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร เพราะที่บ้านยังมีรถคันเก่าอีกคันหนึ่ง ที่เขายังคงขับใช้งานได้อยู่ จนเวลาผ่านไป5 วัน เพื่อนของเขาก็ได้ขับรถเอากลับมาคืนให้ที่บ้าน แล้วตั้งแต่วันนั้น คุณก้องก็เริ่มใช้รถคันนี้เป็นคันหลักในการใช้งานไปไหนมาไหน ทุกอย่างดูปกติ จนมีอยู่วันหนึ่งคุณก้องกับเพื่อนๆ นัดกันไปดื่มเหล้าที่ร้านเหล้าแห่งหนึ่ง พอดื่มเสร็จ เขาก็ขับรถกลับบ้าน ระหว่างทางไปหมู่บ้านของคุณก้อง จะเป็นพื้นที่ที่กำลังทำถนนใหม่ ถนนก็จะมีหลุมมีบ่อตลอดทาง ไฟข้างถนนก็จะมีส่องมาบ้างเป็นดวงๆ พอให้แค่มองเห็นถนนไกลๆ เขาได้ขับรถไปสักพัก ด้วยความที่ตัวเขาก็เมามานิดหน่อย เขาคิดในใจเล่นๆว่า ถ้ามีผู้หญิงเดินผ่านแถวนี้ เขาจะจอดรับทันที และจะอาสาไปส่งเธอที่บ้าน หรือถ้าเธอไม่อยากกลับบ้านตัวเอง เดี๋ยวเขาจะอาสาพาเธอไปนอนบ้านของเขาเอง ตอนนั้นเขาก็แค่คิดเล่นๆตามประสาคนเมา เขาขับรถไปไม่นาน จู่ๆด้านหน้าเขาก็มีผู้หญิงคนหนึ่งสวมชุดนักศึกษา กระโปรงขาสั้น เดินอยู่ที่ริมถนนด้านหน้ารถของเขา ถึงก่อนหน้านี้เขาคิดในใจว่าถ้ามีผู้หญิงจะพาขึ้นรถ แต่พอเจอผู้หญิงเข้าจริงๆ เขากลับรู้สึกว่ามันแปลกๆ เพราะเวลานี้ก็ดึกมากๆแล้ว ทำไมยังมีผู้หญิงมาเดินเล่นแถวนี้ แต่เขาก็คิดว่า แถวนี้วินมอไซค์น่าจะหมด เธอเลยต้องเดินกลับบ้านคนเดียว เขาตัดสินใจจอดรถเทียบผู้หญิงคนนั้น แล้วเปิดกระจกถามว่าเธอจะไปไหน เธอก็ตอบว่ากำลังจะเดินเข้าบ้าน บ้านของเธออยู่ในซอยข้างหน้า ซึ่งเป็นทางผ่านบ้านของคุณก้องพอดี เขาเห็นหน้าผู้หญิงคนนั้นชัดเจน เธอค่อนข้างน่ารักมาก ผิวขาว สวย คุณก้องเลยบอกเธอไปว่า ขึ้นมาสิ เดี๋ยวพี่ไปส่งเอง ผู้หญิงคนนั้นค่อยๆเดินเข้ามาใกล้กระจกรถ เธอชะเง้อมองมาด้านใน ค่อยๆมองไปที่เบาะด้านหน้า และเบาะด้านหลัง ก่อนที่เธอจะหันไปบอกคุณก้องว่า พี่ รถพี่หนูขึ้นไม่ได้หรอก ตอนนั้นคุณก้องก็มองไปที่เบาะด้านข้างคนขับ เห็นเอกสารและแฟ้มวางอยู่เต็มไปหมด เลยคิดว่าน่าจะเป็นเพราะรถของเขารก เธอก็เลยไม่กล้าขึ้นมา คุณก้องเลยเอื้อมมือไปหยิบของทั้งหมด แล้วโยนไปที่เบาะด้านหลังก่อนที่เขาจะหันกลับมาหาเธอ แต่ตอนนี้กลับไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแล้ว เขารีบลงจากรถแล้วพยายามมองหาผู้หญิงคนนั้น แต่รอบๆกลับมีแต่ต้นไม้เต็มไปหมด เขาคิดในใจว่าเธอไม่น่าจะเดินไวจนเขามองไม่เห็น ระยะเวลาที่เขายกของออกก็แค่แป๊บเดียว ตอนนั้นเขาไม่ได้สนใจอะไร และพยายามขับรถกลับบ้านต่อ ระหว่างทางที่ขับรถอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กอยู่ที่กระจกด้านหลังขวา เนื่องจากถนนมีหลุมบ่อเต็มไปหมด เขาคิดว่าน่าจะเกิดจากเสียงราวแขวนผ้าที่เขาแขวนไว้ที่เบาะด้านหลัง แล้วตัวแขวนน่าจะกระทบกับตัวกระจกรถ ในขณะที่รถของเขาตกหลุม เขาพยายามเอื้อมมือไปด้านหลัง เพื่อจะหยิบไม้แขวนผ้าออก ในขณะที่หน้าของเขายังคงมองตรงไปที่ถนนด้านหน้า และมืออีกข้างนึงก็ขับพวงมาลัย แต่เขาเอื้อมยังไงก็หาไม่เจอ เขาเลยหันไปดู ปรากฏว่าเห็นเป็นเท้าของผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ด้านนอกหน้าต่าง ลักษณะเหมือนเธอนั่งอยู่บนหลังคารถ แล้วก็ห้อยขาลงมาที่กระจกทางขวา เขาเห็นเธอตีขาไปมาที่กระจกรถ ด้วยความตกใจคุณก้องเลยรีบเบรกรถทันที ตอนที่เขาเบรกรถก็มีเสียงเหมือนอะไรหล่นลงมาจากหลังคารถ แล้วกลิ้งไปด้านหลัง เขาตกใจมากคิดว่าน่าจะเป็นคนเลยรีบลงไปดู ด้านหลังรถจะมีไฟสีส้มส่องสว่างอยู่พอให้เห็นพื้นถนน สายตาของเขามองไปตามแสงไฟ เห็นเป็นผู้หญิงคนเดียวกันกับที่เขาเจอก่อนหน้านี้ เธอกำลังนอนอยู่ที่พื้น ลักษณะเอามือกุมที่หัวไว้ ดูแล้วเธอน่าจะสลบไป ที่หัวของเธอตอนนี้มีเลือดไหลออกมาตามร่องนิ้วเต็มไปหมด เขาค่อยๆเดินไปดูด้วยความเป็นห่วง ระหว่างที่เขาเดินเข้าไปใกล้เธอขึ้นเรื่อยๆ จู่ๆผู้หญิงคนนั้นก็ลืมตาขึ้น คุณก้องถึงกับตกใจ เพราะตอนแรกคิดว่าเธอสลบ ผู้หญิงคนนั้นค่อยๆลุกขึ้น ในขณะที่มือของเธอยังคงกุมหัวอยู่ เลือดก็ค่อยๆไหลมามากขึ้นเรื่อยๆ เธอจ้องมองมาที่คุณก้องตาแข็ง แล้วก็ค่อยๆเดินถอยหลังไปช้าๆในความมืด ตอนนั้นเขาไม่ได้คิดว่าเธอเป็นผี เขาพยายามเรียกเธอเพราะว่าเป็นห่วง น้อง เป็นอะไรไหมน้อง แต่ผู้หญิงคนนั้นก็ค่อยๆถอยหลังไป จนลงไปที่คูน้ำข้างทางที่อยู่ด้านหลังป่า คูน้ำตรงนั้นไม่ได้ลึกมาก ความสูงน่าจะประมาณแค่หัวเข่า เธอค่อยๆถอยหลังไปเรื่อยๆในคูน้ำ จนเธอหายไปในความมืด คุณก้องเริ่มคิดว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่คนแน่ๆ เขารีบวิ่งขึ้นรถแล้วก็ขับรถกลับบ้าน ลักษณะบ้านของคุณก้องจะเป็นทาวน์โฮมติดๆกันหลายหลัง เป็นหมู่บ้านที่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆ บ้านของเขาจะอยู่ท้ายซอยริมสุด เพราะมีพื้นที่ด้านข้างเยอะกว่าบ้านหลังอื่นๆ และเวลาทำเสียงดังจะได้ไม่รบกวนคนอื่นๆด้วย ด้วยความที่หมู่บ้านยังใหม่ ทำให้รอบๆบ้านของเขาจะยังไม่ค่อยมีคนมาซื้อ จะมีก็แต่คนที่เพิ่งมาซื้อเก็บไว้ แล้วนานๆก็จะเข้ามาบ้านที ส่วนต้นซอยจะเห็นมีคนอยู่ค่อนข้างเยอะแล้ว แต่ช่วงหลังๆ คุณก้องจะได้ยินเสียงประตูรถข้างๆบ้านบ่อยครั้งในช่วงกลางคืน แต่ก็คิดว่าน่าจะเป็นเพื่อนบ้านที่ย้ายเข้ามาใหม่ วันนั้นคุณก้องก็ได้ขับรถไปจนถึงบ้านตามปกติ เขาจอดรถไว้ด้านหน้าทางเข้าบ้าน เพราะด้านในช่องที่เป็นลานจอดรถจะมีรถคันเก่าของเขาจอดอยู่ ระหว่างที่เขากำลังจะเข้านอน ที่หัวเตียงจะมีโคมไฟสีส้มๆเปิดอยู่ พร้อมกับวางกุญแจรถไว้ที่โต๊ะ เขาหันไปปิดไฟที่หัวเตียงพร้อมกับล้มตัวลงนอน แต่แล้วตอนนั้นในความมืด จู่ๆก็มีไฟแสงสีแดงส่องออกมาจากกุญแจรถ ลักษณะเหมือนคนกำลังกดปลดล็อกรถ เขาตื่นขึ้นแล้วก็หยิบกุญแจรถมาดู ระหว่างนั้นเองเขาก็ได้ยินเสียงดังกึก เป็นเสียงเปิดประตูรถจากด้านล่าง เขาพยายามเปิดม่านที่หัวเตียงออกไปดูช้าๆ ตอนนั้นคุณก้องมองลงไปเห็นประตูด้านหลังซ้ายของรถถูกเปิดค้างไว้อยู่ ทันใดนั้นเอง ก็มีหญิงสาวชุดนักศึกษาคนเดิมที่เขาเห็นก่อนหน้านี้ ค่อยๆเดินลงมาจากรถ ลักษณะเธอเอามือกุมหัว คุณก้องตกใจมาก เขาได้แต่สงสัยว่าเธอขึ้นรถเข้ามาได้ยังไง ตอนนั้นเขาก็กลัวว่าเธอจะมาทำอะไรไม่ดีกับรถเขาหรือเปล่า เขาเลยรีบโทรแจ้งตำรวจให้เข้ามาดู ระหว่างนั้นเอง ไฟที่กุญแจรถของเขาก็สว่างขึ้นอีกครั้ง รอบนี้ไฟสว่างเหมือนคนกำลังกดกุญแจค้างไว้ ซึ่งเป็นการเปิดท้ายรถ เขาหันไปมองที่รถอีกรอบ ผู้หญิงคนนั้นค่อยๆเดินออกจากประตู แล้วเดินเหมือนคนขาหัก เธอค่อยๆลากขาไปเรื่อยๆ ค่อยๆอ้อมไปที่หลังรถ ในขณะที่มือของเธอยังคงกุมหัวอยู่ เธอค่อยๆเปิดท้ายรถช้าๆ คุณก้องมองตามผู้หญิงคนนั้นตลอด ในใจก็เริ่มกลัวตัวสั่น เพราะสิ่งที่เขาเจอดูเหมือนจะไม่ใช่คนแล้วแน่ๆ ผู้หญิงคนนั้นค่อยๆมุดไปที่ท้ายรถ แล้วก็ปิดท้ายรถเสียงดัง ตอนนั้นเขาถึงกับสะดุ้งทำอะไรไม่ถูก กำลังคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่ เขาพยายามตั้งสติ แล้วเอื้อมมือจะไปเปิดไฟที่หัวเตียง แต่ระหว่างที่เขากำลังดึงเชือกเพื่อเปิดสวิตช์ไฟ ทันใดนั้นเองในจังหวะที่เขาดึงเชือกออก ไฟทั้งบ้านก็ดับลงทันทีรวมถึงไฟหน้าบ้านด้วย ไม่ทันที่เขาจะตั้งสติได้ ก็มีเสียงเปิดท้ายรถดังขึ้นอีกครั้ง ดังกึก เขาค่อยๆหันไปมอง ปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นกำลังโผล่หัวออกมาจากท้ายรถ แล้วจ้องมองที่หน้าของเขาราวกับว่ารู้ว่าเขากำลังมองอยู่ เขาตกใจมากรีบหันหลังเข้าไปในห้อง อยากจะหนีลงไปข้างล่างก็ลงไปไม่ได้ เพราะเธอก็อยู่หน้าบ้าน แต่เขารอไม่นานมากนักตำรวจก็มาถึงหน้าบ้านเขา คุณก้องมองลงไปด้านล่างอีกครั้ง ตอนนี้เธอคนนั้นก็ไม่อยู่แล้ว แล้วประตูรถของเขาก็ปิดอยู่เหมือนเดิม เขารีบลงไปหาตำรวจทันที แล้วเหตุการณ์วันนั้นก็ผ่านไป เขาเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ เลยขับรถไปหาเพื่อนของเขาที่โชว์รูม แล้วถามว่ารถคันนี้มันมีอะไรหรือเปล่า เพื่อนเขาก็บอกไปว่า จะบ้าเหรอ นี่มันรถคันใหม่ไม่ใช่รถมือสอง จะไปมีอะไรได้ยังไง แล้วเขาก็นึกขึ้นมาได้ว่าเพื่อนของเขาเพิ่งยืมรถไป หรือว่าจะเอาไปชนอะไรมา ทั้งสองคนก็เลยช่วยกันเคาะรถ เนื่องจากพวกเขาเป็นเซลล์ เวลาเคาะรถจะรู้ได้ว่าจุดไหนเคยโดนซ่อม แต่เคาะจนทั่วทุกอย่างก็ดูปกติ หาสาเหตุไม่ได้ เขาก็เลยต้องใช้รถคันนี้ไปก่อนเรื่อยๆ แต่แล้ววันหนึ่ง คุณก้องและรุ่นน้องที่ทำงานได้พากันกลับจากไปเที่ยว เขาได้แวะล้างรถก่อนกลับ เพราะรถค่อนข้างเลอะมาก ในตอนนั้นเอง เด็กล้างรถก็เห็นเล็บเจลที่สำหรับต่อเล็บให้ยาว หล่นอยู่ในที่ที่เขากำลังจะล้าง เขาเลยหยิบมาวางไว้ที่คอนโซลหน้ารถ เพื่อเก็บไว้ให้คุณก้อง น้องผู้หญิงที่นั่งมาด้วยมองไปเห็นเล็บเจลที่วางอยู่ เขาก็ได้แซวคุณก้องว่า พี่ พาสาวที่ไหนขึ้นรถมาเนี่ย มีลืมเล็บเจลไว้ในรถด้วย สวยเชียว คุณก้องก็ถามว่าเล็บเจลอะไร เขาเลยหยิบขึ้นมาดู ซึ่งเล็บที่เขาหยิบมาก็ดูสวยจริงๆ แต่ตอนที่เขาหยิบเล็บเจลมาดู อยู่ๆน้องผู้หญิงคนนั้นก็เห็นความผิดปกติบางอย่าง แล้วก็ทักคุณก้องไปว่า พี่ คนที่ถอดเล็บนี้ออกคงเจ็บน่าดูเลยเนาะ เขาเลยถามว่าทำไม น้องคนนั้นก็ตอบว่าพี่ดูนี่สิ ที่ถอดเล็บออกมาไม่ใช่แค่เล็บเจลนะ แต่ถูกดึงมาทั้งเล็บจริงๆเลย คุณก้องเขาก็มองดูดีๆ เขาถึงกับตกใจ เพราะลักษณะเล็บตรงโคนเหมือนถูกดึงให้ฉีกออกจากนิ้ว ลักษณะโคนจะปลายแหลมๆ คล้ายกับถูกฉีกออกมาเป็นแนวทะแยง เขาเริ่มคิดแล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ อยู่ๆจะมีเล็บแบบนี้อยู่ในรถเขาได้ยังไง คุณก้องรีบขับรถไปส่งน้องผู้หญิงคนนั้น ก่อนที่จะขับรถเข้าไปในโชว์รูมรถที่เขารู้จักอีกที่หนึ่ง ซึ่งที่โชว์รูมนี้ ช่างจะค่อนข้างเก่งเรื่องการเช็ครถมาก เขาสามารถเช็คได้ว่าอะไหล่จุดไหนมีการเปลี่ยนมา เพราะบางชิ้นจะเป็นชิ้นส่วนเฉพาะที่มีจากโรงงานเท่านั้น ระหว่างที่ให้ช่างช่วยดูรถอยู่ ช่างก็เดินมาถามคุณก้อง พี่ก้อง แอบไปซ่อมกระจกรถที่ไหนมาเนี่ย ทำไมถึงไม่มาซ่อมกับผม คุณก้องก็ตอบไปตามตรงว่าไม่เคยซ่อมนะ แต่ช่างก็ยังยืนยันว่าเปลี่ยนมาจริงๆ เมื่อกี้เขารื้อพรมดู ก็ยังมีเศษกระจกเต็มไปหมด คุณก้องเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ปกติ เขาเลยบอกให้ช่างรื้อเบาะออกมาเลย ซึ่งปกติแล้วถ้ารถมีการชนจนกระจกแตก เศษกระจกที่หล่นไปอยู่ใต้เบาะรถจะยังอยู่ เพราะเป็นจุดที่ทำความสะอาดไม่ถึง ต้องถอดเบาะออกมาเท่านั้นถึงจะทำความสะอาดได้ พอช่างได้ยกเบาะออกมา ทุกคนตรงนั้นถึงกับช็อก เพราะสิ่งที่เขาเจอใต้เบาะรถนอกจากเป็นเศษกระจก ยังมีกระจุกผมของผู้หญิงยาวๆ ที่ติดมากับหนังศีรษะอยู่ตรงนั้นด้วย เขารู้แล้วว่าเพื่อนของเขาต้องเอารถไปทำอะไรไม่ดีมาแน่ๆคุณก้องเลยตัดสินใจโทรแจ้งตำรวจ ระหว่างนั้นตำรวจก็กำลังเตรียมการเพื่อจะเรียกตัวเพื่อนของคุณก้องมาสอบปากคำ แต่แล้วเพื่อนของคุณก้องก็ติดต่อมาหาเขาเอง แล้วก็เล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้เขาฟัง ที่เขาบอกว่าจะยืมรถไปเที่ยวปราจีน แต่จริงๆเขาเอารถไปสระแก้วเพื่อไปบ่อนการพนันในจังหวัดนั้น โดยนั่งรถไปกับแฟนสาวของเขา และมีเพื่อนอีก2คนนั่งมาด้วย แต่บอกแฟนเขาว่าพามาพักผ่อน แล้วระหว่างที่แฟนเขานอนอยู่โรงแรม เขาก็ไปเล่นการพนันกับเพื่อนทั้งสองคน ซึ่งเขาได้เล่นเสียไปจนหมดตัว เลยขอยืมเงินเพื่อนที่มาด้วยกัน แต่เพื่อนเขาก็บอกว่าถ้ารอบนี้เล่นเสียอีก ต้องมีอะไรมัดจำแล้วนะ ขากลับเลยจะขอแฟนของเขามาขัดดอกก่อนละกัน ตอนนั้นแฟนของเขายังเป็นแค่เด็กนักศึกษา และค่อนข้างหน้าตาน่ารัก ด้วยความที่ผีพนันเข้าสิง เขาก็เลยตอบตกลงไป จนสุดท้ายเขาก็เล่นเสียจริงๆ ขากลับเข้ากรุงเทพ จากปกติที่เขาจะต้องเป็นคนขับ แล้วแฟนเขานั่งข้างๆ รอบนี้เขาให้เพื่อนอีกคนนึงขับ ส่วนเขานั่งเบาะข้างๆคนขับ แล้วให้แฟนนั่งเบาะหลังกับเพื่อนอีกคนที่เป็นเจ้าหนี้ ผู้หญิงคนนั้นสวมชุดนักศึกษา เพราะตอนออกมาทุกคนเดินทางกันในเวลากลางคืน กว่าจะไปถึงก็เช้า เธอเลยตั้งใจจะให้แวะไปส่งที่มหาลัยก่อน ระหว่างที่ขับรถมาเรื่อยๆ จนพื้นที่รอบๆเริ่มโล่ง ไม่มีรถผ่าน เพื่อนของเขาก็เริ่มที่จะข่มขืนผู้หญิงคนนั้น แต่เธอก็ไม่ยอม เธอได้ร้องให้คนอื่นๆช่วย ทั้งสองคนไม่ได้สนใจอะไร เธอร้องไห้แล้วก็ยกมือไหว้ บอกว่าอย่าทำอะไรเธอเลย แต่เขาก็ไม่ฟัง พยายามจะขืนใจเธอให้ได้ เธอพยายามกัดปาก กัดแขนของเขา ทำให้ตอนนี้เพื่อนของเขาเริ่มโมโห ชายคนนั้นได้หยิบครีมมาหนึ่งอัน แล้วขู่ผู้หญิงคนนั้นว่า จะยอมดีๆไหม แต่ผู้หญิงคนนั้นก็ยังไม่ยอม เธอยังคงขัดขืน จนสุดท้ายชายคนนั้นก็ล็อกแขนของเธอไว้ แล้วดึงเอาเล็บของเธอออกมา เธอกรีดร้องออกมาเสียงดังด้วยความเจ็บปวด เลือดก็ไหลเต็มพื้นไปหมด เขายังขู่เธอต่อว่ายอมไหม ถ้าไม่ยอมจะดึงมาอีกนิ้ว ด้วยความกลัวเธอก็เลยบอกว่ายอมแล้ว ยอมแล้ว เธอพูดพร้อมกับร้องไห้ไปด้วย ในตอนนั้นลักษณะของเธอพิงอยู่ที่เบาะด้านซ้ายติดกับกระจกของรถ เธอยังคงขัดขืนอยู่ ชายคนนั้นเลยหยิบปืนมากระบอกหนึ่ง ซึ่งเป็นปืนลูกซองไทยประดิษฐ์ กระสุนแค่หนึ่งนัด เขาเอามือข้างหนึ่งถือปืนมาจ่อไว้ที่หัวของเธอ ส่วนอีกข้างก็พยายามจะปลดกระดุมของเธอ แต่ด้วยความที่เธอขัดขืน อยู่ๆปืนก็ลั่นเข้าที่หน้าของเธอ เนื่องจากเป็นปืนลูกซอง ทำให้ลูกกระสุนกระจายไปทั่ว แล้วหัวของเธอก็ได้แหว่งออกไปพร้อมกับเศษกระจก ตอนนั้นทั้งสามคนกลัวความผิด พวกเขารีบเอาศพของเธอใส่ท้ายรถ แล้วขับเอาไปทิ้งกลางป่าห่างจากตัวเมือง ซึ่งเขาใช้เวลาเปลี่ยนกระจก และทำความสะอาดของรถอีก2 วัน เลยได้เอารถมาส่งให้คุณก้องช้า คุณก้องเลยถามเขาว่าทำไมอยู่ดีๆถึงมาสารภาพ เขาก็ตอบมาว่าเขาอยู่ไม่ได้ เจอเธอมาหลอกหลอนทุกวัน ก็ไม่ได้บอกว่าเจอในรูปแบบไหน ส่วนเพื่อนเขาที่ไปด้วยกันในคืนนั้น คนแรกถูกคนในวงพนันยิงเสียชีวิต ส่วนอีกคนอยู่ๆก็กระโดดน้ำแบบไม่ทราบสาเหตุ หลังจากนั้นเพื่อนของคุณก้องก็ได้เข้าไปมอบตัวกับตำรวจ แล้วพาไปชี้จุดเกิดเหตุ ซึ่งที่จุดนั้นก็พบกับศพหญิงสาวจริงๆ พอเรื่องทุกอย่างผ่านไป คุณก้องก็คิดว่ามันน่าจะไม่มีอะไรแล้ว แต่แล้วในคืนหนึ่งที่เขานอนอยู่ในบ้าน อยู่ดีๆไฟของกุญแจรถที่หัวเตียงก็สว่างขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมกับเสียงเปิดประตูรถดังกึก ตอนนี้เหตุการณ์ที่เขาเจอผู้หญิงคนนั้นวนกลับมาอีกรอบ เขาค่อยๆมองไปด้านล่าง เห็นผู้หญิงคนนั้นค่อยๆเดินออกมาจากประตูรถเหมือนเดิม แต่รอบนี้สภาพเธอดูปกติ เธอค่อยๆเดินมาที่หน้าประตูรั้วบ้าน แล้วก็ยิ้มให้กับเขา ด้วยความกลัวเขารีบหันหน้ากลับมาที่เตียงแล้วก็ยกมือไหว้ พร้อมกับบอกเธอว่า ทำไมถึงได้มาหลอกมาหลอนกันอีก เรื่องทุกอย่างก็น่าจะจบแล้ว และยังบอกว่าเขาจะขายรถคันนี้ ยังไงก็จะขายรถคันนี้ให้ได้ แม้ว่าจะต้องเพิ่มเงิน หรือจะขาดทุนแค่ไหนก็ตาม แล้วในคืนนั้นเขาก็เผลอหลับไป เขาฝันว่าเขานั่งรถไปที่ไหนสักที่กับเด็กผู้หญิงคนที่มาหลอกเขา เธออยู่ในชุดนักศึกษา ในขณะที่เขาฝันอยู่ อยู่ดีๆเธอก็พูดขึ้นมาว่า พี่ ทะเบียนรถคันนี้สวยนะ พี่ซื้อให้หมดเลย พอเช้าวันนั้นคุณก้องรีบเอาเงินที่มีเกือบทั้งหมดไปซื้อเลขทะเบียนรถ จนสุดท้ายวันที่หวยออก คุณก้องก็ถูกจริงๆเขาถูกเกือบ3 ล้านบาท ซึ่งทุกวันนี้เขาก็ยังใช้รถคันนั้นอยู่ตามปกติ ไม่ได้ขายให้ใคร พอรู้สึกว่ารถคันนี้เริ่มถูกชะตากับเขามาแล้ว และนี่ ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่คุณก้องได้เจอมา ใครมีเรื่องราวหลอนๆ สามารถส่งมาได้ทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับ เรื่องหน้า เราจะเอาประสบการณ์หลอนๆเรื่องไหนมานินทาให้ทุกคนได้ฟังกัน ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ